ผมโจธันเดอร์ขอแนะนำ Over Top Up ผู้ให้บริการเติมเกมราคาถูก ID โตช้า stamina ไม่พอใช้ ก็ใช้เงินแก้ปัญหาสิครับ ร้านนี้ไว้ใจได้มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ใช้งานยาวนานกว่า 5 ปี มี website เป็นของตัวเอง สามารถเติมเงินผ่าน website ได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมกับ Over Top Up ถูกกว่าซื้อเองในเกม เก็บเงินส่วนต่างไว้กินข้าวหรือเติมจนกว่ามันจะเทพ เห็นใครโพสต์อวดหน้าเฟซอย่าไปยอมมันนะครับ คิดจะใช้เงินแก้ปัญหาโปรด search หา Over Top Up สวัสดีครับผมโจโจธันเดอร์และนี่คือช่องเล่นเกมที่ผมอยากจะทำอะไรก็ได้ที่ผมอยากทำครับ แล้ววันนี้กับเกม Umamusume นะครับ การแข่งขันก็ได้มาเยือนอีกครั้งนะครับ นี่ Champion Meeting Gemini Cup นะครับ รอบที่แล้วเนี่ยทอรัสคัพเนี่ยผมก็เลือกลงในเกรดลีก Advance นะครับ แล้วก็ชนะในกรุ๊ป B นะครับ ก็ไม่ได้เก่งมากพอที่จะไปอยู่ในกรุ๊ป A เนาะแต่ว่าอ่ะ Gemini นี้ก็มาลุ้นใหม่นะครับ ซึ่งสนามเนี่ยมันเป็นโตเกียวทัฟเนาะก็เป็นรองนะครับ300เอ้ย3,200 เมตรนะครับ ก็ถือว่ากิน stamina ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วผมก็เตรียมตัวมา 3 ตัวแล้ว ซึ่งเอาจริงๆมันปั้นมาเยอะกว่านี้นะ แต่ว่ามันเหนื่อยแล้ว <laughs> มันรู้สึกว่าต่อให้ทำไปมากกว่านี้ ด้วยการ์ดที่มีอยู่แล้วก็ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ย ผมว่ามันไม่น่าจะดีขึ้นกว่านี้แล้ว เพราะว่ามันมีอันที่มันแย่กว่านี้แล้วแบบเป็น10 10ตัวแล้วมันไม่รอดแล้วอะ่ะ ก็เลยคิดว่าอ่ะอันนี้แหละดีที่สุดที่จะปั้นมาได้แล้วนะครับ ซึ่งผมมีเตรียมมา 3 ตัวก็คือเป็น ace 2ตัวครับ ก็คือเป็นมายโนท็อปกันแล้วก็แม็กควีนเนี่ยจะเป็น ace นะครับ เอาไว้วิ่งเข้าเส้นชัย แล้วก็มีตัว debuff ตัวหนึ่งก็คือไนเนเจอร์นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะโอเคไหมนะครับ แต่จะมาลองวิ่งให้ดูในวันนี้แหละครับอ่ะรอบคัดเลือกรอบแรกนะครับ ไม่รู้ว่าจะ work ไหม ถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยผมจะเล่น 3 รอบ ถ้าเกิดว่ามันเข้ารอบก็เข้าไปเลยก็คือชนะ 3 ใช่ไหม5รอบเนี่ยชนะ 3 แพ้ 2 ก็คือโอเคละ แต่ถ้าเกิดว่ามันแพ้อย่างเดียวแล้วมันเกรดมันตก <laughs> ก็ตามนั้นไม่เป็นไรนะฮะอ่ะโอเค มาเลยดีกว่านะครับ ผมอาจจะไม่ได้ใช้เสียงแบบจริงจังเยอะนะ เพราะว่าผมพยายาม save คอผมอยู่นะครับ
出走登録するウマ娘を
โอเค 3 ตัวที่ผมจะเลือกในวันนี้นะครับ
3人選んでください。
ตัวแรกตัววิ่งนำเลยของผมนะครับผมจะเลือกน้อง
おいっす、ナイスネイチャです。マヤノトップガンいくよ
นี่ มาจโนะท็อปกันนะครับผม stat ของผมก็มีประมาณนี้นะครับ 900 1,700 ผมไม่รู้ว่ามันจะดีแค่ไหน เพราะว่า power ก็จะต่ำกว่ามาตรฐาน stamina ก็ต่ำ speed ก็ไม่ถึงพัน แต่อย่างน้อยผมคิดว่าลองผมเป็น S แล้วก็มี skill ทอง Legend 2 อัน แล้วก็มี skill บุกสีทองอีก 2 อัน แล้วก็มี unique skill level 5 ผมคิดว่ามันก็น่าจะพอถูๆไถๆนะ ผมลองเอาไปเปรียบเทียบใน simulate ที่เอาไว้ทดสอบการวิ่งอ่ะน้องก็วิ่งได้ดีนะครับ แล้วผมก็คิดว่าผมคงทำเต็มที่ของผมน่าจะได้ 1,000 1,000 แต่ว่ามันไม่ได้อ่ะอย่างน้อยเอาประมาณนี้ไปก่อนก็ยังดีนะครับอ่ะแล้วค่อยมาลุ้นกันว่าจะผ่านไหม จึ๊บ เล่นฟอนต์นะครับตัวนี้
ジェミニ杯、大きな大会です。
ต่อมาครับตัวที่
おいっす、ナイスデイチャです。
2 ของผมผมจะเล่นแม็กควีนครับแม็กควีนผมอยู่ไหนเอ่ย แม็กควีน นี่ครับแรงสุดใน ID ผมแล้วตัวนี้นะครับ
はい、メジロマックイーンですわ。
แม็กควีนผมมี 1,000 1,000 แล้วก็ 800 ครับ power เนี่ยจะสูงกว่ามายาโนะท็อปกันหน่อย ผมไม่ได้คาดหวังว่ามายาโนะจะเข้าเส้นชัย แต่ผมหวังว่าแม็กควีนนี่แหละจะเข้าเส้นชัยให้ แต่ 2 ตัวนี้ตัวไหนเข้ามันก็โอเค น่าเสียดายที่ลองของผมเนี่ยมันได้แค่ A นะครับ ยังไม่ S เนาะแต่ว่า อันเนี้ยถือว่า stat สวย แต่ว่าดวง skill ไม่ค่อยมีครับ Swinging Maestro ไม่ขึ้น ผมก็เลยแบบว่า อ่ะผมใช้กูเมดกับ Calm and Collected เอาละกัน คืออย่างน้อยก็หวังว่ามันจะช่วยได้ เพราะว่าเอาไปลอง test วิ่งแล้วมันก็พอวิ่งได้ มันไม่ได้แย่ แต่ว่า unique skill ผมเนี่ยค่อนข้างน้อย แล้วก็ skill บุกค่อนข้างน้อยนะครับ แต่อย่างน้อยผมค่อนข้างเชื่อมั่นใน stat พอสมควร ก็เลยอยากจะเอาตัวนี้มาเป็น ace นะครับ เพราะว่าตัวอื่นมันไม่ work ละ ก็มาลุ้นกันนะครับ ตัวนี้ เป็นเพจนะนี่เล่นเพจ
5レースを走ります。
แล้วก็ตัวที่ 3 ของผม
対戦、はい、
ผมจะเล่นเป็น debuff นะครับเป็น
メジロマックイーンですわ。
Night Nature Night Nature debuff ผมที่ปั้นมาล่าสุด
おいっす、ナイスデイチャです。
ไม่ใช่ตัวนี้ครับ อันนี้สนาม medium ที่เล่นไปรอบที่แล้ว มีอีกตัวหนึ่งอ่ะตัวนี้ที่ปั้นขึ้นมาใหม่
おいっす、ナイスデイチャです。
นะครับ นี่ อันนี้ก็คือถามว่าทำไมไม่เล่น stamina เพราะว่าผมเนี่ย ปั้นจากสาย stamina แล้วการ์ดผมมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มันก็เลยเล่น stamina ได้ไม่ค่อยดีนะครับ ผมก็เลยตัดปัญหาเปลี่ยนเป็น gut เลยแล้วกันก็ปั้นง่ายดี ปั้น gut ปั้น VIT มาแล้วก็เอามาลง skill debuff อย่างเดียวนะครับ ก็ ผมมี skill ช่วยเหลืออยู่2 skill regen นะครับ เป็น 2 อันนี้ก็หวังว่าน้องจะ คือเราไม่ได้กะให้น้องเข้าเส้นชัยอยู่แล้ว เรากะว่าให้น้องเนี่ยวิ่งอยู่ในกลุ่มไปได้ตลอดนะครับ แล้วก็มี skill จากการ์ดล่าสุดในอีเวนต์นะครับ การ์ดชุดแต่งงานเป็น skill นี้เป็น The Bigger Picture นะครับ มันจะทำให้น้องเนี่ยมองเห็นระยะไกลขึ้น ก็ทำให้สาบได้ไกลขึ้น ต่อให้ stamina เราจะวิ่งไม่ทันเพื่อนหรือว่ารถอยู่ข้างหลังเนี่ย skill นี้จะทำให้น้องสาบตัวที่อยู่ไกลจากเราได้นะครับ โอเค ก็หวังว่าจะเป็นตัวสาบที่โอเคระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะ เล่นแผน late นะครับ ก็เรียงกันเลย front page late นะครับ แค่ไม่มี N แต่จริงๆแล้วตัว meta ของสนามนี้มันเป็น
大きな大会です。
Gold Ship นะ
誰を出走登録しますか？
แต่เผอิญว่าผมไม่ได้อิน Gold Ship ขนาดนั้นนะฮะ ก็เล่น 3 ตัวนี้แทน โอเค ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง
勝っちゃうもんね。
โอเค แข่ง 5 รอบผม ลูกสาวผมทั้ง 3 คนหวังว่าจะผ่านไปด้วยดีนะ เอาจริงๆผมตื่นเต้นนะครับ ผมอยากชนะ ผมเห็นคนอื่นเขาแบบชนะแบบง่ายมากเลยอะแบบชนะ 5 ตารวดเข้ารอบลึกอะไรอย่างเงี้ย แต่ความรู้สึกตอนที่เล่นทอรัสน่ะมันก็ยังตึงๆอยู่ในใจเนาะ ที่บอกว่าตอนแรกอะไรนะ ปั้น 1,200 800 800อ่ะโอ้โหยากมาก อันนี้ต้องมาปั้นแบบ 1,100 1,100 800อ่ะยากเหมือนกันนะ มายาโนะเรา great นะครับ อันนี้กูดเอ้ยก็ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ nature bad ไปเลยไม่เป็นไร
勝ちは十分に狙える3 番人気
ขอดู stat
2番
คนอื่นหน่อยสิ
マヤノトップ、6番人気は4番
1,000
ライスシャワー。
เฮ้ยเราก็ยังดีกว่าอยู่
ライバルたちは強力ですが、好走を期待したいですね。
โอ้โหอย่างเงี้ย ผมเห็นวันนี้ผมก็
4番人気は5番
ท้อละ 1,000 1,100เงี้ยผมแบบโอ้
ミホノブル
まずまずの仕上がりですね。
เอาไงดีวะชีวิต
この子の持久力 を見せつけるには絶好の舞台ですよ。
Gold Ship นะครับ นี่ stat ก็พอๆกันนะของคนอื่นเขาอะ
7番ゴールドシップ、5番人気
เนี่ยโอ้โห speed 1,100แต่ว่า stamina ไม่ได้เลยคนนี้น่าจะไม่ขึ้น
8 番人気8 番マヤノトップ、
ちょっと元気がないですね。
อันนี้
7 番人気9番
คนนี้น่า จะไม่ชนะเราครับแต่ว่าคู่แข่ง
成田ブライ
ちょっと厳しいメンバーですが、
เราน่าจะเป็นอีกคนหนึ่งมากกว่า เนี่ยคนนี้เก่งคนนี้
健闘を期待したいですね。
5番
ตัวนี้เลยเนี่ย
ミホノブルボン、
พัน
4 番人気です。6番人気は
เนี่ย นะครับแถมมี Gold Ship ด้วยอ่ะมาลุ้นกัน
4 番ライスシャワー、4番人気は
นี่ครับเหรียญ Gemini Cup
美しい青空が広がる。
จัดไป มา ไปเลย
スタート。
late start ไม่เป็นไรครับไนเนเจอร์เป็นตัวสาบ
まずウマ娘、綺麗なスタートを切りました。
これは位置取りが熾烈になりそうですね。
อยู่แล้ว โอ้
先行争いは2番マヤノトップがミホノブルボン、メジロマックイーン、ライスネイチャー、現在最高峰、失策、はたまた狙い通りか。
นะครับ ยังยึดพื้นที่ข้างหน้าได้อยู่ เนี่ยโบบงเขา stamina เยอะกว่าแล้วก็ speed สูงกว่านะครับก็อันนี้คือถูกต้องแล้ว
これはきっと作戦でしょう。彼女には爆発的な末脚があります。
ミホノブルボン、快調に 飛ばしていきます。
ผมไม่หวังกับ Top Gun แล้วในรอบนี้เพราะว่าโบบงเขาโหดกว่าจริงๆ
さあ花に立ったのはミホノブルボン。
ผมจะหวังกับแม็กควีนมากกว่าเพราะว่าแม็กควีนผมเนี่ยยังเป็นที่1 ของเพจอยู่
このままリードすることができるか。2 番手の位置で先頭を伺うのは2 番マヤノトップガン、後ろ8番マヤノトップガン、4番手メジロマックイーン、1馬身離れてライスシャワー、その後 ろ成田ブライアン、そしてその外から行ったのはエアグルーヴ、その後からライスネイチャー、間もなく第4コーナーカーブ、先頭がやや早いのか、間延びした展開です。
debuff มันลูกสาบมัน Claim and Collected ออกเนี่ยมันก็ดีนะครับเพราะว่าแม็กควีนจะได้แบบ save stamina ได้ แล้วถ้าเกิดว่า skill unique แม็กควีนออกนะ
仕掛けどころの難しいレースになりそうですね。
stamina ที่เหลืออยู่อ่ะ จะกลายมาเป็น speed ในสนามรองนะครับ
順位を振り返っていきます。現在1 番手は2番マヤノトップガン、ミホノブルボン、並んでくる、大きく離れて8 番マヤノトップガン、4番手にはメジロマックイーン、まずは1 周目、正面スタンド前に入った。そしてその後方にはライスシャワー、少し離れてエア グルー、
Stamina Eater กินมันลูก ด่ามันด่ามันเยอะ ด่ามันด่ามัน ไม่เป็นไรค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่ง อันนี้ฟอร์มผมว่าฟอร์มดีนะ ถ้า Top Gun ผมขึ้นได้นี่สาบมันโอ้ยสาบมันโอ
そしてその後ろから行くのは成田ブライアン、3馬身離れてライスネイチャー、そしてゴールドシップ。
้ยวิ่งช้าหรอจ้าโดนสาบจ้า ด่ามันเลย
意気揚々と先頭を行きます。
เนเจอร์ผมด่าไกลนะครับเสียงไกล
ミホノブルボン、どうでしょうかこの展開。
ちょっとかかり気味かもしれないです。
อัปเกรด skill สายตามาแล้วเนี่ยบอกเลยว่าไกลแค่ไหนก็
息を入れるタイミングがあればいいですが。
さらにはミホノブルボン、その外並んで2番マヤノトップガン、そしてその内から行ったのは8 番マヤノトップガン。
ด่าถึงนะครับ อ่ะท็อปกันกับโบบงเขาเนี่ยอาจจะวิ่งสลับกันเพราะว่า stat เขาเยอะอันนี้ต้องยอมรับนะครับ
さあ1 コーナーから2 コーナーへ向かっていくウマ娘たち。
มาสวิงกิ้งมาเอสโตเริ่มออกแล้วนะครับ
先頭は変わらぬミホノブルボン、続きました2番マヤノトップガン、3 番手には8 番マヤノトップガン、2馬身3 馬身開いてメジロマックイーン、そしてその外を回ってライスシャワー、内にはエアグルーム、その後ろからナリタブライアン、1 馬身差ゴールドシップ、内を回りますナイスネイチャー、ミホノブルボン、先頭を進みますが、これは正解でしょうか。
ไม่เป็นไร ของคนอื่นของคนอื่น ฮิวไปฮิวไป ทุกคนใช้ Professor หมดเลยเพราะว่ามันเป็น skill หากินเนาะของคิตาซัน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆผมว่า debuff ผมออกน้อยไปหน่อยว่ะผมอยากให้
ミホノブルボン、彼女の脚質には合っていますね。
debuff ออกเยอะกว่านี้
2 周目の向こ う上面、各馬娘たちの動きが激しくなっています。依然先頭はミホノブルボン、続いて2 番マヤノトップガン、その後ろに8 番マヤノトップガン、あとはメジロマックイーン、その後エアグルーム、外ゴールドシップ、それを見るようにライスシャワー、残り 1000m を通過、さらにナリタブライアン、
นี่ Big Picture มาแล้วนี่สาบไกสาบไกนะครับ Big Picture ต่อให้อยู่ข้างหลังสุดนะครับ ก็มองเห็นข้างหน้า สาบมันอีกลูกสาบมันเยอะๆกูเมดทำงานแล้วนะครับ สาบนี้ OCI
ナイスネイチャー、果たして どうでしょう。
เนี่ย skill potential 5 นะครับของไนเนเจอร์สาบมัน
馬場状態を確認しながら走っている感じですね。まだ本気ではないですよ。
依然としてミホノブルボン、2 馬身差2 番マヤノトップガン、3 番手にメジロマックイーン、その後3、4 馬身開いてゴールドシップ、第4コーナーを進んで直線へ。
มาแล้วโค้งสุดท้ายแล้วครับเร่งแล้วครับ สาบครับสาบเอ็นโคเซอร์ก่อนเลยสาบโกชิวอย่าให้มันวิ่งขึ้นมา มา
参ります。
skill นี้แหละ
お覚悟。
เปลี่ยน stamina ที่เหลืออยู่เป็น speed นะครับไปแล้วแม็กควีนของเรา
ここからスパート、一気にレースが動きます。
ไปเลยไปเลยวิ่งขึ้นมาเลยออกข้าง
勝負が決まるぞ。まだ1馬身以上の差があるぞ。
โอ้โหแต่โบบงเขาเร็วจริงว่ะ
ここから捉えることができるのか。2番マヤノトップガン、前を狙っているぞ。
stat เขาก็โหดมาก โห skill เขาออกแล้วโบบง
400を切りました。最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはミホノブルボン、抜け出したのはミホノブルボン。だが後続も追いすがる。
regen ครับเฮ้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์ มาแม็กควีน ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาอีกอีกเร็วขึ้นอีกไปเร็ว
200を通過、ミホノブルボン、苦しい並んでくるメジロマックイーン、まだ勝負は続いている。かわした
สาธุเข้าเถอะ แม็กควีนแมจิโร่แม็กควีนแซงไหม
メジロマックイーン、差し切ったゴール。勝ったのはメジロマックイーン、ライバルに打ち勝ち、見事大きな一勝を手にしました。2着。
แซง เยี่ยม วู้ รอบแรกครับ เฮ้ย
祝福の喝采、
นี่แหละเมนเรา
感謝いたします。
โอ้ภูมิใจ บอกเลยนะทีมนี้ใครแบก <laughs> ในเนเจอร์ได้อย่างเดียว <laughs> ในเนเจอร์ได้อย่างเดียวโอเคถือว่าเป็นไปตามที่คิดไว้นะครับแต่ว่าอ่ะยังเหลืออีก4รอบ
あるのみですわ。
โอ้ชนะ เดบิวต์ได้เนี่ยก็ถือว่าเปิดมาสวยนะก็รู้สึกดีเหมือนกัน ถือว่าเป็น นิมิตหมายอันดีหรือเปล่านะที่เราจะเข้ารอบ แข่ง5รอบเนี่ยผมไม่ได้อยากจะชนะ5รอบนะผมชนะแค่3แพ้อีก2ก็ได้ไม่เป็นไร โอ้มาเจโน Top Gun bad นะครับไนเนเจอร์กูดไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ไนเนเจอร์ โนมอนอ่ะยังต้องมาลุ้นแม็กควีนนะครับว่าจะยังไง
6 番人気6番マヤノトップガン、
ขอดูคนอื่นสิ
ライバルたちは強力ですが、
เป็นอย่างไร
好走を期待したいですね。
โอ้เอ้ยโกชิปคนนี้น่ากลัวอยู่
7 番人気7番ゴールドシップ、
stat กลางๆนะครับน่ารัก
ちょっと厳しいメンバーですが、健闘を期待したいですね。
คนนี้
8番人気は
stamina จะไม่พอนะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว
8番マヤノトップガン。
ちょっと元気がないですね。
ถ้าเขามี skill ทอง 2มี2ป่ะโอ้โห3เลยผมว่าอันนี้ stamina เขาพออันนี้ stamina เขาพอครับ
2番人気は3番
อันนี้ก็สวย
ライスシャワー。
一番人気に負けず劣らず、いい仕上がりですね。
แต่ว่า skill อาจจะไม่พอ
この子の持久力を見せつけるには絶 好の舞台ですよ。
นะครับ stamina ไม่พอ Light Shower ไม่ค่อยน่ากลัวแต่ว่า Top Gun กับโกชิปเนี่ย
8 番人気 は8 番マヤノトップガン、7番人気
น่าเสี่ยง ตัวต่อไป
7番ゴールドシップ、
อีกคนนึงล่ะ
9番人気1番
ไนเนเจอร์นี่สาบชัวร์
ナイスネイチャ。
ちょっと厳しいメンバーですが、
โอ้โหแน่น
健闘を期待したいですね。
อ๋อ แต่เขาไม่มี skill Big Picture นะครับแล้วก็ stamina เขาไม่เยอะไม่มี Gut ด้วยในเนเจอร์ตัวนี้อาจจะวิ่งตกแล้วคนที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยอาจจะรอด
5番人気
อุ้ยไดวะ
4 番ダイワスター。
stat สวย
ライバルたちは強力ですが、
โอ้โห
好走を期待したいですね。前目につける先行策で勝利を掴んでほしいですね。
regen ทอง 4อะ stamina แม่งแบบเหลือๆคนเนี้ยตัวเนี้ยน่ากลัว น่ากลัว
5番ゴールドシップ、
<laughs> กูท้อ
4番人気です。
ライバルたちは強力ですが、
โกชิปมาก
好走を期待したいですね。芝のコースで力を十分発揮できそうですね。
โห 1,100 1,100อะ มึงชนะเลยไหมเนี่ย กูท้อว่ะเห็นแล้วกูท้อไปไปไป <laughs> เห็นโกชิปแล้วไม่ค่อยอยากลุ้นเท่าไหร่มัน สภาพนะ
さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。
みんな集中してますね。
ผมขอเร่งความเร็วหน่อยนะทำเวลา
コレースが先。
โอเค ปราบไปก่อน คือ burn stamina มันก็โหแต่ละตัวมันโหดมากเลยมันลดแบบ มันลด ไม่ใช่มันลดสิมันแบบว่ามี skill สีฟ้าเยอะใช่ไหมพอมันมี skill สีฟ้าเยอะต่อให้เราจะ debuff มันแค่ไหนมันก็ <laughs> regen 4อันไอตัว skill regen 4อันไดวะมันโคตรน่ากลัวเลยเอาจริง อ่ะวิ่งไปแม็กควีนก็ยังทำ ตำแหน่งได้ดีอยู่ โอ้แต่ว่าเราเป็น Top Gun ตัวเดียวอ๋อ Top Gun เขาเล่นเพจเหรอ Professor เอาก็หวังว่าจะไม่โดนอะไรเยอะนะครับ ด่ามันไนเนเจอร์ด่ามันลูก ด่ามัน ด่ามันอีกด่ามันอีกด่ามันเยอะๆสาธุ โอ้ยกลัวไดวะตานี้กลัวไดวะมากกับโกชิปอะไอโกชิป1,100 1,100อะ นี่เนี่ยสาบเอ็นโคเซอร์มันสาบมันอย่าให้มันวิ่งขึ้นมาอย่าควีนโอ้เห็นแล้วเห็นอนาคตแล้ว โกชิป ออกวิ่งใส่โกชิปมัน วิ่งใส่มัน สาบมันสาบมันเยอะ โอ้โหหมดหวัง โอเค โกชิป 1,100 1,100อะจะเอาอะไรไปสู้วะ โอเคโอเคไปไปไปกลับบ้าน
わずかに届きませんでしたが、次こそは。
เห็น stat ก็รู้ผลแล้วโกชิป1,100 1,100
勝っちゃうもんね。
เสียใจวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังมีโอกาสอีก3ครั้ง เนี่ยจริงๆนะไอคำแนะนำในไกด์ต่างๆไม่ว่าจะจากในเพจหรือว่าจากยูทูบเบอร์ท่านอื่นนะครับเวลาที่เขาแนะนำว่าเนี่ย speed 1,100 stamina 1,100อ่ะเวลาเราปั้นด้วยแบบ สามัญชนอย่างเราใช้การ์ด SR อะไรเงี้ยมันขึ้นยากมากเลยนะแต่ว่าถ้ามันขึ้นแล้วติดขึ้นมาเนี่ยผมบอกเลยว่าแม่ง ชนะง่ายๆเลยอ่ะ1,100 1,100อ่ะ ทีนี้ฟอนต์ไม่ได้อโนมอนอ่ะ โอ้แม็กควีนกู bad ไอ้ยา
5番人気は
แม็กควีนกูแบน
2 番
ดูคนอื่นซิ
マヤノトップガン、9 番人気は
โบบง speed น้อยอยู่
3番
power น้อยไม่กลัว
ミホノブルー、6番人気
รูดอฟ
1番
รูดอฟเล่นรูดอฟเล่น
シンボリルドルフ。
pace แต่ power
ライバルたちは強力ですが、
ไม่เยอะไม่กลัว
競争を期待したいですね。
8 番人気
ตัวนี้ ซูเปอร์คีกเล่น
4番
pace power ไม่เยอะไม่กลัว
スーパークイーン。
ちょっと厳しいメンバーですが、
คนนี้ไม่กลัวเลยครับ คนนี้สู้ได้หมดเลย
健闘を期待したいですね。
勝ちは十分に狙える3番人気
โกชิป โกชิป power น้อยอยู่
5番
N ไม่กลัวครับ
ゴールドシップ、9番
อ๋อ
メジロマックイーン、
คนนี้ลุ้น
4 番人気です。
1,000 1,000เนี่ยเท่าผมแต่ว่าผม power เยอะกว่า
まずまずの仕上がりですね。前目につける先行策で勝利をつかんでほしいですね。
skill 2พอกันกับแม็กควีนผมเลย แต่ว่าแม็กควีนผม power เยอะกว่า แต่ว่า mood เขาดีกว่านะครับ ก็คนนี้สูสี
2番人気は8 番
โอ้คนนี้ก็ meta แต่ว่าเขาเล่น
ナリタブライト。
一番人気に 負けず劣らずいい仕上がりですね。この子の鋭い差し足が炸裂するか期待しましょう。
late เล่น late power ไม่พอนะครับ 600 regen 3 skill อ่ะ มาลุ้นกัน
4 番人気
ผมกลัวแม็กควีนตัวนี้ตัวเดียว
9番メジロ。
หวังว่าแม็กควีนผมจะทำอะไรได้ แต่ข้อดีคือ กูเป็นคนเดียวที่มีคำสาปจูจูสึไคเซ็นนะบอกเลยเดี๋ยวเจอจานโกโจกูสาบ
美しい青空がスタートです。各馬娘。
ไป ตาเนี้ยแพ้ชนะขึ้นอยู่กับไนเนเจอร์เลยครับ ถ้าไนเนเจอร์สาบเยอะชนะแน่นอน ไนเนเจอร์กูจะสาบไหมสาบมันลูกสาบมัน ด่ามันด่ามันเออนั่นแหละด่ามันด่าฟอนต์มันด่าโบบง ด่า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 ให้หมด ด่าไม่สนลูกใคร ด่าทุกคนอะ อะไรครับ เออสาบนี่ก็ได้สาบไอ้พวกเพจไอ้พวกแบ็คควีนนี่มัน stat เท่ากูอะสาบมัน โซอีเตอร์เด็ก stamina ไปจัดไปครับ สาบให้หมดครับ3อันแล้วนะโกโจกูสาบ3อันแล้วนะ regen mana หน่อยเหนื่อยเหนื่อยหายใจบิ๊กพิกเจอร์ทำงานเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหรัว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  รัว เฮ้ยยังไงยังไง สาบอีกสักหน่อยมาอีกสักคำหนึ่งนะ เลดเนี่ยสาบเอ็นหน่อยเร็ว สาบเอ็นหน่อย โกโจโอ้ยได้ไม่ใช่มือกูไม่ได้อยากให้มือขึ้นมาโอ้ชิตเออสาบมันเอาสาบไม่หมด อ๋อ เออไปเลยนั่นแหละ skill ออกเนี่ยชิวตลอด แข่งกันเองแล้วครับ 1-2 ไม่กลัวแล้วโอ้โหในเนเจอร์ผมแบกมาทั้งเกม สาบจากบ้านสาบทุกอย่าง แข่งกันเองครับอันนี้ชิวแล้วในเนเจอร์ผม เยี่ยผมชอบโกโจซาโตรุผมมากเลยโกโจเนเจอร์ ไฮยา
祝福の喝采、
รอบ2แล้ว
感謝いたします。
เยี่ยม วู้ฮู้ ขอคารวะท่านโกโจซาโตรุนะครับที่สาบส่งได้อย่างสะใจมากทำให้ผมรอดมาได้
やったりましょう。
ขออีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นขออีกแค่ win เดียว ผมพอใจแล้วที่เหลือแพ้ไม่เป็นไรเลยถ้าชนะ เฮ้ยมันจะ RNG เนี่ยมัน RNG ตั้งแต่คนแข่งแล้วตั้งแต่ปั้นมาสุ่มเจอคนแข่งสุ่มเจอ skill ออกไม่ออกแม่งเยอะแยะมากมาย แต่โชคดีที่ จุจุสึไคเซนผมเขาปั้นมาดีนะครับเขาสาบเก่งมาก โอเค
2番人気は
ไหนขอดูคนอื่นหน่อยนะครับ
3番マヤノトップガン、1番人気は4番
ขออนุญาต ว่าคนนี้ไม่กลัว stat ไม่ผ่าน
ナイスネイチャー、6 番人気は
stat ไม่ผ่านครับคนนี้
5番マヤノトップガン、5番人気
stamina ไม่พอครับ regen กี่อัน
6 番キングヒーロー。
regen ไม่มีคนนี้ไม่กลัวเลยครับผมชนะหมดแน่นอน
ライバルたちは強力ですが、好走を期待したいですね。
7番
คนนี้
メジロマックイーン、7番人気。
stamina ผ่านแต่ power ไม่ได้เพจดันไม่ขึ้นแน่นอน
ちょっと厳しいメンバーですが、
คนนี้สาบปะ
健闘を期待したいですね。
คำสาบ
1番
โอเคมีแอร์โกฟ
エアグルー9 番人気。
มาสาบ
ちょっと厳しいメンバーですが、
โกชิปน่ากลัวก็จริงแต่ว่า
健闘を期待したいですね。
8 番
power กับ speed ไม่พอนะครับดันขึ้นมาจาก
ゴールドシップ
N ไม่ได้
8番人気。
ต่อให้มี regen เรื่อง stamina แต่ว่า
まずまずの仕上がりですね。
skill บุกไม่พอครับผมว่าตอนนี้ผมชนะ ก็หวังว่า คุณแอร์โกรฟเนี่ยเขาจะไม่สาบส่งผมเยอะนะครับ นี่คือเหมือนเดิมครับ
美しい青空が広がる京都レース場。
ถ้า จูจุสึไคเซนผมเอาอยู่เนี่ยยังไงก็
ターフも絶好の。
ชนะแน่นอน
さあゲートが 開いた。
late start ไม่เป็นไรครับไปเลย น้องจะ Breath of Fresh Air ตั้งแต่ออก ไม่ได้นะเว้ยโอ้ shit โอเคอ่ะสาบไปก่อนเลยจูจุสึ สาบคิงครับสาบคิงเฮโร่ พวก late โดนหมดนะครับ มาเลยจูจุสึคำสาบสีม่วง ยิงสีม่วงมาหน่อย ยิงดียิงดี ไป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  เฮ้ยจูจุสึเงียบไปโกโจเงียบเงียบจังเด็ก stamina มัน จูจุสึกู ไหนนี่เจอสาบอีกแล้วครับด่าพ่อด่าแม่มันเอาเยอะๆสาบอีก สาบอีกได้ไหมโอ้ยใจเย็นแม็กควีนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ท็อปกันยังที่หนึ่งอยู่ เอ้าแม็กควีนกูโดนสาบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีแม็กควีนตีมาแล้ว regen stamina ครับอันนี้ไปต่อได้อันนี้ position ดีทั้งสองคนเอาอีกแล้วแข่งกันเองแล้วครับผมที่หนึ่งที่สอง ชิวนี่สาบดึงขามันไว้โอ้โหโกโจกูดึงขารัวๆ โอ้โห มาอย่างนี้แข่งกันเองอีกแล้วครับ มายโนะท็อปกันกับเมจิโร่แม็กควีน จะมาแข่งอะไรท็อปกันเข้าไปเลย โอ้ยเห็นไหม แบ็คควีนเขาเบียดกันนะครับน้องท็อปกันเข้าไปเลย งอปี้ นี่แหละครับมายานุท็อปกัน เรียบร้อยเข้ากรุ๊ป A ไปแล้วนะครับชนะ3รอบโอ้โห ถือว่าชิลไหมผมว่ามันก็ตึงนะไอ้รอบ2อย่างตึงแล้วผมเชื่อว่ารอบต่อไปในกรุ๊ป A นะจะหนักกว่านี้อีกอันนี้แข่งขำๆนะครับเพราะว่าถือว่าตรงตามวัตถุประสงค์แล้ว เฮ้ย โอเคเลยนะ โอเคเลย ว้าว คุณรู้ไหมว่าการเข้ากรุ๊ป A รอบนี้ มันง่ายกว่าตอนเล่นทอรัสอีก คือตอนเล่นทอรัสยอมรับเลยว่าไม่มีประสบการณ์อะไรเลย แล้วแบบโคตรซวยอะทำอะไรไม่ถูก Nature Great อีกแล้ว Great ทำไม Top Gun Bad โอ้สวยละ โอ้ ตายแล้วมือปืน นักฆ่ากู bad 2คนนะครับ เอ็ด
3番人気は
ดู stat เพื่อนซิ
6 番マヤノトップガン、2 番人気は
เฮ้ยคนนี้ ไม่เท่าไหร่
7番オグリキャップ、7 番人気は
โกชิปดันไม่ขึ้นหรอก 600คนนี้
3番ゴールドシップ、8番成田大使、
stamina ไม่พอ UN
6 番人気です。
ดันไม่ขึ้นแน่คนนี้ไม่กลัวครับ
ライバルたちは強力ですが、好走を期待したいですね。
อีกคนนึง
8番人気
เฮ้ย
9番
สบาย
成田大使、4番シンボリルドルフ。
stat สู้ได้ ยัง กลุ่มหน้าเนี่ย คุณเชื่อไหมว่า
晴れ渡る空の下行われる京都。
รอบหน้ากลุ่ม A เนี่ย ผมเจอ 1,100 รัวๆ 1,100 1,100 กับ 800 อ่ะโอ้โหยังช็อก
各馬娘、綺麗なスタートを切ります。
นี่เร่งเลยแล้วกันนะครับ อ่ะเอาคูณ2แล้วกัน โอ้ย ชุดแต่งงานเท่เหรอ ชุดแต่งงานอ่ะ เดี๋ยวโดนสาบ โดนสาบ โดนโกโจกูสาบ วิ่งไปก่อน วิ่งไปก่อน ถือว่า warm up นะครับ อย่าเพิ่งเร่งเดี๋ยวบาดเจ็บนะครับ สงสารน้อง นี่สาบแล้ว ตะโกนด่า เฮ้ย รีบไปไหนวะ รอกูก่อน ปาดเหงื่อนิดนึงนะครับ การด่าตอนวิ่งมันก็เหนื่อยธรรมดา ต้องวิ่งไปกระซิบข้างหูนะครับ บอกว่า เฮ้ย อย่างมึงไม่ชนะหรอก โกโจซ้ำหน่อย โกโจ nature นะครับ skill ออกแล้ว เริ่มมาแล้วครับ ครึ่งทางแล้ว โกชิปวิ่งมาตาม step ยังไม่ได้หรอก ขึ้นมาไม่ได้หรอก speed ไม่ถึง Big Picture ทำงานเรียบร้อยครับ เตรียมโดนสาปทั่วราชอาณาจักร มา ฮิวฮิวฮิวอ้าว ดีด่าสิ เฮ้ยด่าทำไมไม่ด่า โอ้โห ฟอร์ม bad กูแพ้ดีไหมเนี่ย <coughs> skill มาแล้ว ไป โอ้ ออก2 skill เรียบร้อย แต่งงานก็แต่งงานเถอะจังหวะนี้ เบียดวงใน ออซียิงยูไอเรียบร้อย ไปไป เฮ้ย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 ใจเย็น อย่าอย่าโอ้ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย ทำไมเราต้องโดนปาดวะ
わずかに届きませんでしたが、次こそは。
เรียบร้อย อ่ะ ไม่เป็นไร มาวิ่งกระชับมิตร
楽しかったよ。
นะครับ อ่ะ อย่างน้อยก็เข้ารอบเกรด A โอ้เห็นไหมครับว่าดู stat ที่ว่านี่เหมือนจะชนะชัวร์นะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะต่อให้ stat คุณจะน้อยอ่ะแต่มัน ก็สามารถแบบเล่นชนะได้นะเอาจริงๆ นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเชียร์ในคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ารอบถัดไปผมจะลองมาถ่ายคลิปแล้วก็เล่นดูนะครับ ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น ผมคิดว่า ตอนนี้ performance มันยังโอเคอยู่ ผมจะยังไม่เปลี่ยนตัว ผมจะยังใช้ 3 ตัวนี้แหละ แต่ว่าก็เดี๋ยวจะปั้นไปเรื่อยๆ ก็อยู่ที่ว่าได้ยืมเพื่อนไหมใช่ไหมล่ะ รีวันตอน4 ทุ่ม ก็จะยืมเพื่อนที่มีพวกแบบ stamina 3ดาวอะไรเงี้ยมา ปั้นตัวใหม่นะครับเผื่อจะได้ 1,100 2ค่ากับเขาบ้างนะครับ แต่ว่าก็ยากอยู่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะ สำหรับใครที่ผ่านทางเข้ามานะครับ ผมขอรบกวนคุณช่วยกดไลค์คลิปนี้หน่อยนะครับ หรือว่ากด Subscribe ช่องผมด้วยก็ได้ ถ้าจะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปแข่ง Gemini Cup อีกนะครับ อันนี้ต้องรออีก 37 ชั่วโมงเนาะอีก 2 วันนะครับ แล้วพบกันใหม่ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า So long and good night ครับ